สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาติว Pre-test นะครับ พระราชกฤษฎีกานะครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับฉบับที่2นะครับพ.ศ. 2562นะครับ จริงแล้วก็คือว่ามันมีอยู่ทั้งหมดก็คือว่า2ฉบับนะครับฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่2นะครับที่คุณสอบท้องถิ่นนะครับต้องอ่านด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น แต่ว่านะครับฉบับนี้นะครับก็คือ มันก็จะเป็น ฉบับเนี่ยคือเราต้องอ่านทั้งฉบับที่1แล้วก็ฉบับที่2ฉบับที่2เนี่ย มันจะนะครับมีเนื้อหานะครับที่ออกสอบไม่เยอะนะครับแล้วมันจะมีทั้งไม่กี่มาตรานะครับ เรามาลองดูข้อสอบกันนะครับ สวัสดีครับคุณเจี๊ยบนะครับ มีท่านใดนะครับเข้ามานะครับทักทายกันนะครับมัน สวัสดีครับคุณอุมาพรนะครับสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่เข้ามานะครับคุณ SBSB นะครับท่านใดที่ พอจะทราบว่าข้อนี้นะครับตอบอะไรก็ตอบได้เลยนะครับตอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก ครึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยข้อสอบนะครับ คุณปีติพัฒน์สวัสดีครับนะเดี๋ยวเราเจอกันในกลุ่มนักจัดนะครับ ทักทายกันนะครับท่านที่เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เวลาสมควรนะครับเรามาดูนะครับ สำหรับกฎหมายฉบับนี้นะครับ คือเราอ่านกฎหมายทุกฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือว่าพระราชบัญญัตินะครับเราจะต้องทราบในส่วนของวันให้ นะครับวันประกาศ และวัน บังคับใช้เราจะต้องทราบทั้งหมดคือ3วันนี้ นะครับถ้ามันเป็นข้อสอบแบบความจำ นะครับ ทีนี้นะครับสวัสดีครับคุณกิ๊กจังนะครับวันให้ก็คือจะให้ไว้วันที่26เมษายน62นะครับ วันประกาศนะครับให้ประกาศก็คือ วันที่30เมษายน วันบังคับใช้นะครับก็คือวันถัด จากวันประกาศ จากวัน ประกาศก็คือจากวันไหนครับจากวันที่30เนี่ยครับจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับก็คือถัดมาจากวันประกาศ1วันก็คือวันที่1นะครับพฤษภาคม62เนี่ยครับเราจะต้องทราบในส่วนของ3วันนี้นะครับ ท่านใดที่ สวัสดีครับคุณปัทมานะครับ ก็จะออกสอบนะครับกพ.ก็ออกนะตรงนี้นะครับเป็นกฎหมายที่เราต้องอ่านด้วยนะครับก็ทีนี้นะครับข้อนี้เราก็จะได้แล้ววันให้ นะครับก็คือวันที่26เมษายน62นะครับคุณก็จดตรงนี้ไป คุณจดนะครับเป็นช้อยๆไปนะครับคุณก็จะ ได้คลังคำตอบประมาณ3ข้อแล้วนะครับ ต่อไปบังคับเมื่อพ้นกำหนดกี่วัน ตรงนี้ลองดูนะครับเมื่อกี้นี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับลองดูข้อนี้นะครับ ได้ไหมครับ ก็เฉลยนะครับ ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยที่ได้อธิบายไป ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ต่อไปนะครับถามว่ากฎหมายฉบับนี้ ประกาศวันที่เท่าไหร่ ก็คือวันที่30นะครับก็คือจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ประกาศวันที่30เห็นไหมครับคุณก็ต้องจดตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าการทำข้อสอบเนี่ย มันก็จะต้องละเอียดนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้นะครับสวัสดีครับคุณเรืองฤทธิ์นะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในกลุ่มนักจัดนะ ต่อไป กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้จริงคือวันที่เท่าไหร่คุณ เรืองฤทธิ์นะครับคุณปิติพัฒน์นะครับลองตอบมานะครับ ไม่เสียหายครับคือบางทีเราตอบผิดเนี่ยนะครับเราไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าเราจะตอบผิดตอบถูกนะครับ เพราะว่าถ้าเราตอบผิดปุ๊บเราก็จำได้แค่นั้นเองนะครับ ก็เฉลยนะครับก็คือวันที่1นะครับพฤษภาคม 2562เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นคลังข้อสอบเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับต่อไป มีการยกเลิกความนะครับในวรรคหนึ่งของมาตรา 16 ให้ส่วนราชการจัดทำแผนปฏิบัตินะครับของส่วนราชการโดยให้จัดทำเป็นแผนกี่ปีนะครับ ก็คือยกเลิกในส่วนของปี 46 นะครับเมื่อก่อนเนี่ยปี 46 นะครับมันจะเป็นแผนกี่ปีครับ เป็นแผน 4 ปีนะครับทีนี้นะครับจะให้ตอบนะครับว่า เมื่อมีการยกเลิกแล้วนะครับให้มีการจัดทำเป็นแผนกี่ปีครับ ตรงนี้แผนก็คือแผนปฏิบัตินะครับของส่วนราชการ คุณแนท คุณแนนนี่คุณตาลสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนาฬิกาสายนะครับ ก็ให้จัดทำเป็นแผน 5 ปี นะครับกพ.ก็ออกสอบนะครับในส่วนของข้าราชการที่ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นนะครับ ก็ออกสอบนะครับ แล้วตรงนี้มันเป็นฉบับที่2นะครับบางท่านอาจจะพลาดไปนะครับ เรามาดูข้อต่อไป ให้มีการเพิ่มข้อความนะครับเป็นวรรค2ของมาตราที่ 29 นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารบริการประชาชนและการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน โดยใช้อะไรเป็นองค์ประกอบหลักในการดำเนินการดังกล่าว ระบบ อินเตอร์นะครับ แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางระบบฟินเทคหรือว่าระบบบล็อกเชนครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับคุณยุพินนะครับคุณนัชชานะครับ คุณไพรัตน์ คุณทรายโอ้คุณทรายนี่ไม่เจอกันนานเลยนะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับ ข้อนี้ก็คือคงไม่ยากนะ แต่ว่าผมจะรอคำตอบจากทุกท่านนะครับ ก็เฉลยนะครับก็คือแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง นะครับตรงนี้คือคุณไม่ต้องไปจำหรอกว่าคำถามมันถามว่าอะไรคุณจำแค่คำตอบก็พอนะครับ คือมันจะให้ choice พวกนี้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ มันจะให้ choice คำตอบมาคุณจำแค่ choice คำตอบนะครับแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางแค่นั้นเองนะครับคุณไม่ต้องไป จำอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ นะจำแค่ choice คำตอบเนี่ยเขาเรียกว่าการจำคำตอบไปสอบนะครับ ทีนี้ต่อไป ในวาระเริ่มแรกนะครับก็การจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการเป็นแผน5ปีนะครับ อยู่ในมาตราไหนตรงนี้ก็จะเป็นจุดออกสอบนะครับถ้าเขาถามว่าการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการ เป็นแผน5ปีเนี่ยอยู่ในมาตราไหนก็คืออยู่ในมาตราที่16ตรงนี้ก็จะเป็นจุดออกสอบนะครับบางทีเขาจะให้ช้อยคำตอบมาว่ามาตรา14มาตรา15มาตรา16คุณต้องตอบให้ได้ว่ามาตราที่16นะครับ ของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธี บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี2546ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมนะครับให้มีการจัดทำแผน3ปี โดยมีห้วงระยะเวลาตั้งแต่ปีงบประมาณใด จนถึงปีงบประมาณใดตรงนี้จะ ให้ทุกท่านนะครับลองตอบดูนะครับ63ถึง65 62ถึง64 64ถึง66 65ถึง68ครับ ลองดูนะครับ ก็สำหรับแผน5ปีนะครับก็จะต้องนะครับสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท นะครับแผนปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและนโยบายของครม.นะครับ แผน5ปีนะครับก็จะสอดคล้องกับ ตรงนี้นะครับ เผื่อว่าเขาถามนะครับยุทธศาสตร์ชาติยุทธชาติเลยนะครับ แล้วก็แผนแม่บท นะครับ แผน พัฒนะครับก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แห่งชาตินะครับตรงนี้ก็คือแผนพัฒนะครับแล้วก็ ในส่วนของ นโยบายของครม.นะครับแล้วก็แผนปฏิรูปประเทศ นโยบายครม.และแผนปฏิรูปของประเทศ โดยนะครับให้มีการจัดทำเป็นแผน3ปีในห้วงระยะเวลาเท่าใดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเฉลยคำตอบนะครับลองดูทุกท่านนะครับตอบดูนะครับ คุณ ปัทมาตอบมาแล้วนะครับ ตอบ63ถึง65นะครับคุณปวันรัตน์นะครับติดตามช่อง YouTube ได้นะครับก็คือผมติวฟรีในช่อง YouTube นะครับ ก็เฉลยนะครับก็คือ6นะครับ3ถึง65อันเนี้ยนะครับคือคุณจำแค่ปีพศก็พอ นะครับคุณจดปีพศไปนะครับคำถามคุณไม่ต้องจำคุณจำ63 65แค่นี้พอจบนะครับ ต่อไป ภายในกี่วันนะครับนับแต่พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ใช้บังคับให้จำชื่อสำนักงานนะครับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ก็คือเป็นองค์การนะครับมหาชนจัดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางเห็นไหมครับตรงนี้คำศัพท์ที่คุณต้องจำด้วยนะครับ ให้ส่วนราชการใช้ในการบริการประชาชนและการติดต่อประสานงานระหว่างกันภายในกี่วัน 30 45 นะครับ60 วัน 90 วัน สวัสดีครับคุณประภาดานะครับคุณสิริบีเลิฟนะครับคุณรุตเบียนะครับ คุณรุตเบียนะครับ ผมมีแบบทดสอบอยู่นะครับในกลุ่มติวกฎหมาย11ฉบับลองไปทำดูนะครับ ก็เฉลยนะครับเฉลยเลยนะครับ ภายใน มีท่านใดตอบมายังก็คือภายใน90วัน ตรงนี้นะครับภายใน90วัน เรามามีส่วนร่วมกันในข้อนี้นะครับให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าส่วนราชการที่จะต้องดำเนินการให้บริการประชาชนและติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกันโดยการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางให้แล้วเสร็จภายในกี่ปี1ปี2ปี3ปี4ปีครับลองดูนะครับข้อนี้นะครับ คุณปัทมาแล้วนะครับสอบตอบว่า2ปีมีใครอีกไหมครับ ที่จะเพิ่มเติมนะครับ ก็เฉลยนะครับก็คือ2ปี ต่อไปนะครับบุคคลใดนะครับเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับตามพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ก็คือฉบับที่2 พ.ศ. 2562 ปลัดกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายกรัฐมนตรีครับ ก็กฎหมายฉบับนี้ก็ออกในสมัยของ นะครับคสช.นะครับก็คือ คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับก็คือตอบนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชานะครับตรงนี้ นะครับ10ข้อนะครับ ต้องมีข้อใดข้อหนึ่งนะครับที่ออกสอบนะครับ ในของกพ.นะครับไม่หรือว่าจะเป็นในส่วนของท้องถิ่นนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดตามในช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อสอบให้เพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ